โอเคเนาะสุชาติเนาะ
ครับผม
สุชาตินี่เอ่อเป็นผื่นที่ไหนมานะ
ที่หนังศีรษะครับ
ที่ศีรษะเนาะเป็นมานานสักเท่าไหร่ได้แล้ว
ครับผม เจ็ดแปดเดือนครับ
เจ็ดแปดเดือนแล้วเหรอ แล้วเฮ้ยตอนนี้ดูแล้วไม่เห็นมีเนาะ
ครับ
มีรูปเก่าเหรอเห็นว่ามีรูปเก่าใช่ไหม
มีครับ
เนี่ยนะอ๋อเนี่ยนะรูปเก่าอ๋อนี่รูปของสุชาติเนาะอ๋อเป็นรูปอันนี้รูปเมื่อเจ็ดแปดเดือนที่แล้วเหรอเนี่ย
ครับผม
อ๋อสะเก็ดขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ตอน ตอนในรูปนี้ตอนแรกยังเป็นหนักกว่านี้ครับ
อ๋อมีหนักกว่านี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ นี่แกะไปเยอะครับ
อ๋อนี่แกะออกไปแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อจริงๆแล้วหนักกว่านี้โอ้โหทำไมศีรษะมันร่อนหมดเลยเนาะ
ครับผม
เห็นไหมมันร่อนเลยเนาะเนี่ยมันร่อนออกมาดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นเกล็ดเลยเนาะหนาเลยเนาะ
ครับ
โอ้เจ็ดแปดเดือนก่อนแล้วมันเจ็บคันแสบมากไหมเนี่ยนอนได้ไหม
คันอย่างเดียวครับ
คันมาก
ไม่ ไม่ถึงกับมาก ทนได้
ทนได้ด้วยโอ้โหเก่งมากเลยเนี่ยสะเก็ดดูเห็นไหมโอ้โหหนาเตอะเลยเนาะโอ้แล้วแล้วตอนนี้ก็ผ่านไปได้โอ้บนหนังศีรษะเยอะเลยเนาะใช่ไหมเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะ
<chuckles> ครับ
แล้วตอนนี้ไหนลองก้มให้ดูนิดนึงโอ้เกลี้ยงหมดเลยเนาะ
ครับ
ปัจจุบันนี้เกลี้ยงหมดเลยอ๋ออ๋อนี่คือรูปล่าสุดนี่คือปัจจุบันนะ
ครับ
เกลี้ยงหมดเลยเนาะแล้วมาเจอหมอได้ยังไงนะเนี่ย
เอ่อ เจอทางเน็ตครับ
อ๋อเจอในอินเทอร์เน็ต
ครับผม พันทิป
อ๋อพันทิปเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อพันทิปแนะนำอยู่เมืองกาญเลยเนาะ
ครับ
กาญจนบุรีเลย
อยู่ท่ามะกา
ท่ามะกาเลยเนาะมาจากพันทิปเลยดูพันทิปแล้วก็เลยอ่ะลองมาดู
ใช่ครับ หมอที่เก่าเขาใช้สเตียรอยด์แฟนผมเขาแนะนำมาว่า บอกมาว่ามันไม่ค่อยดี
สเตียรอยด์ไม่ดี
ใช่ครับแต่เขาไม่รู้ว่ามันไม่ดีแค่ไหนเขาไม่รู้
อืม
เขาแค่รู้ว่าไม่ ว่าไม่ดีแค่นั้นเอง
อ๋อแฟนบอกสเตียรอยด์ไม่ดี
ใช่ครับ
ไม่รู้ดียังไงก็ไม่ดีก็ไม่ดี
ใช่ครับ ก็เลย แล้วเคยใช้แล้วมันหายแล้วกลับมาอีก ก็เลยกะเปลี่ยนเป็นหมอ
อืมโอ้โหหนังศีรษะนี่เป็นแผ่นออกมาเลยเนาะหนาเตอะเลยเนาะอันนี้เจ็ดแปดเดือนก่อนใช่ไหมรูปนี้
ใช่ครับ ตอนแรกมันเริ่มจากที่เป็น อ่า หนังศีรษะลอกเฉยๆตรงบางๆ
อืม
เหมือนรังแคครับ
อืม
แล้วพอใช้ไปใช้มาที่หมอเก่าก็เป็นหนักขึ้นเรื่อยๆ
เนาะเดี๋ยวลองเทียบกับปัจจุบันดูนิดนึงนี่มารักษากับหมอได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
น่าจะห้าเดือนมาครับ
ห้าเดือนแล้วเนาะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้เลยเนาะสักพักใหญ่ๆเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ศีรษะไม่เคลียร์เลยเนาะเกลี้ยงเลยเนาะไม่มีเลยเนาะเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยเนาะเมื่อก่อนนี่หนาเตอะเลย เนี่ยนะ อ๋อ ชัดเลยนะ ตอนนี้เหลือแต่รอยคราบๆเนาะ
ครับ
ลูบไปนี่เนียนหมดแล้วเนาะ อืม ดีมากเลย ก็แล้วมีอะไรอยากจะฝากบอกทางบ้านเขาไหม
เอ่อ ไม่รู้เหมือนกันครับพูดไม่ค่อยเก่งครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ พูดไม่เก่งเนาะ สเตียรอยด์ดีไหม
<laughs> ไม่ดีครับ
สเตียรอยด์ไม่ดีเนาะ
ใช่ครับ
ใช้สเตียรอยด์มานาน
ก็พอสมควรครับ
ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีครับ ตอนแรกเหมือนจะดีก็พอเราหยุดใช้มันก็กลับมาอีก
อืม อันนี้ก็เลยมาหาหมอก็เลยไม่ได้ใช้สเตียรอยด์แล้ว
ครับ
ใช้อะไรบ้างนะมาหาหมอเนี่ย
ผมก็กินยาที่หมอให้
กินยาปรับน้ำเหลืองเป็นหลักเลย
ครับ
ใช้ยาสมุนไพรยาปรับ
แล้วก็มี ครีมสระผม
อ๋อ
น้ำยาสระผม
ไอแชมพูสระผม
ครับผม
ก็ใช้ประจำเนาะ
ใช่ครับ
ได้ได้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ดีละดีละ เที่ยวนี้ก็น่าจะจบสักทีอะเนาะ เดี๋ยวให้ยากินไปอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะหยุดได้หมดแล้วนะ
ครับ
ก็แฟนเป็นคนหาให้ใช่ไหม
หาเองครับ
หาเองเลยเหรอ อ๋อ แฟนบอกสเตียรอยด์ไม่ดีแต่ก็ไม่รู้ไปที่ไหน
ครับ แล้วก็ไม่รู้ไปที่ไหนก็เลยลองหาดู
อ๋อ ก็เลยมาเจอที่นี่
ใช่ครับ
แล้วมาที่นี่แล้วเจอคนเยอะไหม
เยอะอยู่ครับ
คนเป็นเยอะเนาะ
ครับ มาทีไรอยู่ออกคนสุดท้ายทุกทีเลย <laughs> อยู่ไกล
<laughs> คนสุดท้ายทุกทีเลย มาไกล
อยู่ มาถึงนี่ก็จะปิดอยู่แล้วครับ
อ๋อ ออกจากท่ามะกาเมืองกาญกี่โมง
ออกจากบ้านมาก็ห้าโมงครึ่งครับ
ห้าโมงครึ่งเนาะ
ถึงนี่ก็
ทุ่มกว่า
ทุ่มกว่าเกือบสองทุ่ม
กลับถึงบ้านจริงๆก็สามสี่ทุ่ม
ห้าทุ่มเลยครับ
อ๋อห้าทุ่มเลยเหรอ โอ้โห ดึกเนาะ ไปแวะกินข้าวต้มอะไรหรือเปล่า
<laughs> ไม่กินแล้วครับ
เหรอ โอ้โห ดึกเลยเนาะ
ครับ
ได้ได้
เพราะว่า กว่าจะออกจากนี่ก็หลายอยู่ สามทุ่มละ
อืม เหนื่อยเลยเนาะ
ไม่เป็น
คุ้มค่าเนาะ
เรื่องเหนื่อยไม่สำคัญครับ
สำคัญที่ไหน
สุขภาพเนี่ยครับ
สุขภาพเนาะสำคัญกว่าเรื่องเหนื่อยไม่เป็นไร
ครับ
ขอให้สุขภาพดี จากที่เมื่อก่อนหนาขนาดนี้เนาะ เป็นสะเก็ดหนานูน เป็นสะเก็ดเยอะแยะเลยเนาะ นูนเป็นไอ้นี่เลยหนาเนาะ จนปัจจุบันก็เรียกว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ใกล้จบแล้วเนาะ ใกล้จบแล้ว โอ้โห ดีใจด้วยเนาะ ยินดีมากเลยที่สุชาติมาเป็นวิทยาทาน มาแชร์เป็นประสบการณ์ให้คนที่เขาตกทุกข์ได้ยากและไม่รู้จะหาทางออกยังไง มัวแต่ใช้สเตียรอยด์ได้มีทางออก
ครับ
นะ มีอะไรจะฝากไหม พูดไม่เก่ง ได้ครับ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ